จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง แวดล้อมไปด้วยพื้นที่ป่าเขาเขียวขจี ภูมิประเทศมีทัศนียภาพสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเขาค้อหรืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เขาค้อเป็นชื่อเรียกรวมทิวเขาน้อยใหญ่ของเทือกเขาเพชรบูรณ์ในเขตอำเภอเขาค้อ เหตุที่เรียกกันว่าเขาค้อ เป็นเพราะป่าบริเวณนี้มีต้นค้อขึ้นอยู่มากเนื่องจากภูมิอากาศบนเขาค้อเย็นตลอดปี ที่สำคัญของอำเภอเขาค้อ คือมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย ในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมของทุกปี นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมแมงกะพรุนน้ำจืด ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่หาชมได้ยากในประเทศไทย และถือว่ามีที่เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งจะพบเห็นแมงกะพรุนมากที่สุดก็คือ ลำน้ำเข็ก ณ แก่งบางระจัน ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
แมงกะพรุนน้ำจืดเขาค้อซึ่งหาชมได้ยากนี้นะฮะ สามารถชมได้ที่แก่งบางระจัน บ้านหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี
ลำน้ำเข็ก หรือลุ่มน้ำเข็ก ถือว่าเป็นสายน้ำที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์ จนสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับเหล่าแมงกะพรุนน้ำจืด ลักษณะของแมงกะพรุนน้ำจืดที่พบเป็นช่วงวงจรชีวิตในระยะตัวเจริญเต็มวัย มีลักษณะคล้ายกับแมงกะพรุนน้ำเค็ม แต่จะมีลักษณะเล็กมาก ลำตัวมีลักษณะใส เป็นวงกลม และมีหนวดเล็กๆ รอบลำตัว ในปัจจุบัน ระบบนิเวศวิทยาของลำน้ำเข็ก และในบริเวณอื่นๆนั้น ได้เกิดศัตรูตัวฉกาจของแมงกะพรุน นั่นคือ ปลาซักเกอร์ เป็นปลาต่างถิ่นที่ผู้นิยมเลี้ยงปลาสวยงามเลี้ยงเอาไว้ เพื่อทำความสะอาดเศษอาหารหรือคราบตะไคร่ภายในตู้ปลา ภายหลังปลาชนิดนี้เกิดขึ้นจำนวนมาก ทำให้ผู้เลี้ยงปลาซักเกอร์นำเอามาปล่อยในลำน้ำ จนขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ทำให้ระบบนิเวศวิทยาเริ่มเสื่อมโทรม กลุ่มชุมชนคนรักป่า ตำบลหนองแม่นา และสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดกิจกรรม ตามล่าปลาซักเกอร์ ศัตรูร้ายแมงกะพรุนน้ำจืดเขาค้อ เพื่อเป็นการลดจำนวนปลาซักเกอร์ และฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม เพื่อให้แมงกะพรุนได้กลับมาขยายพันธุ์อีกครั้งหนึ่ง
ชาวทีม สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจะก็จะได้เดินทางไป ตำบลอบต.หนองแม่นานะครับไปล่าปลาซักเกอร์นะครับไอตัวฉกาจนะครับศัตรูอันสำคัญของปลาของแมงกะพรุนในลำน้ำเข็กนะครับ ก็จะต้องนำข่ายไปนะเพื่อร่วมกับชาวบ้านที่ อบต.น้ำเข็กนะครับ ล่าปลาซักเกอร์ขึ้นจากลำน้ำเข็กครับไปครับ
สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือ ความงดงามแห่งธรรมชาติ และสิ่งที่หาดูได้ยากอย่างแมงกะพรุนน้ำจืด ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้แค่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้น เรามาร่วมใจกัน รักษาแหล่งน้ำแห่งนี้ให้สมบูรณ์ ปราศจากศัตรูตัวร้ายอย่างปลาซักเกอร์ เพื่อให้แมงกะพรุนน้ำจืดอยู่กับเราตลอดไป